สวัสดีครับ ผมสลาตันกับ Zeezuatour ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โปแลนด์นะครับ เมืองที่ใกล้กับเยอรมนีนะครับใช้เวลาเดินทางมาสองชั่วโมง ชื่อเมืองนี่เลยฮะนี่ฮะปิ้ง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 
ทำไมไม่พูดอ่ะ
ไม่กล้าออกเสียงก็ออกเสียงไม่ถูก
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ตอนนี้เราจะมานี่ ชม ราชวังหรือเปล่า นี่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  เราจะไปอันบนอันบนอันสองอันสาม เราจะไปให้หมดเลย แต่ตามมาครับว่าเราจะไปถูกหรือเปล่า
โชว์มั่วอีกแล้ว
เฮ้ยล็อกรถเลยใช่ไหมเนี่ยโอเค ตริงเอ๊ะแต่เราจะเดินมาจุดนั้นกันนะครับ ตรงนั้นก็เรียกว่าน้ำพุน้ำพุ
รู้เหรอ อ่านออกเหรอ
ไป เอาข้ามตรงนู้นเหรอ สวยไหม
เดิน
นี่ เขาเรียกว่า สวยมาก สวยมากเลยนะ ไปนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับนี่นี่นี่แผนกล้องมัน นี่ โอเคตามมาเลย เนาะสวยมาก
ทริปนี้จะไม่พูดเยอะนะคะ เพราะข้อมูลไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มี
มาถูกนะพอ
ไม่มีเยอะกว่าอันที่อื่นอีก
โอ้คืออะไร
อ้าว ไปไหนแล้วกันถ้าทางจะหลงอีกแล้วนะคะ
เดินเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ไม่ได้หลงทางนะคะ หลงทิศ
มีไอติมติมไอติมเนี่ย
นี่คือถนนนะคะ
เนี่ยนะไอติม อุ้ยโปแลนด์นะครับเครื่องบินเลย
นี่คืออะไร ร้านไอติมเหรอ
ฮะ
ร้านไอติม นี่คือถนนหรือเปล่า
ใช่
เราต้องเดินริมป่ะ
เดินได้
อ๋อ นี่มันวนทางใช่ไหม
เออ นี่ถนนนี้
ทางนู้นจะเป็นแม่น้ำนะคะ
เฮ้ยที่นี่เขาดีนะ วันเสาร์อาทิตย์รถจอดฟรีคนบอก
จ้ะ
weekend weekend
จ้ะ
เราลองดูดิว่าเขาเราจะเข้าไปในนี้ได้ไหม นี่ครับ ไม่รู้ว่านี่คืออะไรแต่คิดว่า น่าจะอยากเข้าไปก่อน ดูก่อนเด้อมันคืออะไรอืมทำอยากจะรู้นะสิ
บรรยากาศดีนะคะ มาก ๆ เลยนะคะ
สวยงามครับ
อาตันทำอะไรคะ
ดู หาข้อมูลกัน <laughs>
ลมเย็นมากเลยนะคะที่นี่วันนี้ น่าจะเป็นสถานที่ราชการอย่างหนึ่ง
ใช่แล้วนี่ไง สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของโปแลนด์นี่ นี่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 
คืออะไรนะคะ
คือเป็นตราแผ่นดินของประเทศโปแลนด์ก็คือตราประเทศเขาอะครับ นี่นี่
คุณไม่มั่วนะคะ
นี่นี่นี่วิกิพีเดียมา
คุณไม่มั่วนะคะ
เอ้ยไม่มั่วไม่มั่ว เทียบกันเลยเนี่ย ดูดิ เทียบเลย เทียบเลย แถวนี้มีอะไรไหมอิงฟ้านี่ <laughs> ไอที่เต้นไงวะ อิงฟ้าวะ
Tak. Bursztyny to są. Te.
Marina, yeah, Marina, Marina.
Znaczy skrzyżowania tak wyglądają.
So these are the like, these are the the square, well, squares, the the roundabouts, you know.
Ronda.
The uh, it's like the Paris base.
ดูดูดู
ของฝากอีกแล้วนะคะ
ชอบมากเลย
เอาอันไหนเลือกเลย ดูนี่มีระฆังด้วย
เรือก็ได้ระฆังก็สวย ตอนนี้มันเป็นแลนด์มาร์กอะ
เลือก นี่ที่ติด ที่ติด
เออ ที่ติดไอ้นี่เนาะ
เดินไปไหน
เดินไปเดินมาทางนี้กัน เดินไปไหนก็ไม่รู้ เดินมาก็เห็นมันสวย สนามขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มีสนามบาสสนามบอลไหม อืม ไม่ถูกจริงหรือเปล่า อ๋อมันพื้นที่ที่เราออกมาปะ
ใช่แล้ว
อืม
Chciałbym zobaczyć.
โหข้ามถนนที่นี่รอนานมากนะรอเกือบห้านาทีได้ กว่าสัญญาณไฟจะ
ถ้าเป็นที่เบอร์ลินนะคะ
แป๊บเดียวครับนี่ฮะแป๊บเดียวละแดงแล้วเห็นไหมเราก็ต้องมาหยุดรอตรงนี้อีก
ข้ามถนนเขานานมากมากเลยนะคะ
อ่าอ่า นี่เป็น สหภาพการค้าชื่อเต็มสหภาพการค้าที่ปกครองตนเองอิสระ ต่อเรือ เร่งตอนนี้เราอยู่ที่ Royal Gate นะฮะ น่าจะเป็นประตูหลักของที่นี่ ประตูเมืองประตูเมือง Royal Gate มาดูด้านหน้าดูด้านหน้าดูด้านหน้า ระวังรถ
ระวังจักรยานด้วย
ระวังจักรยานด้วยระวังจักรยาน เดี๋ยวว่าเราควรจะไปดูตรงนู้นนะ เรามาเดินที่นี้ เริ่มเดินจะเดินวนกันรอบเลยเดินหยุด เดินข้ามแล้วข้าม
วันนี้ชุดในสนาตานเรานี่รัดติ้วมากค่ะ
นี่ถ่ายขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเห็นให้เห็นรูปสัญลักษณ์หน่อย แน่ เราไปถ่ายมุมไกลอ่ะถ่ายมุมไกลอ่ะ อันนี้คือ Royal Gate นะครับ Royal Gate ประวัติ ประวัติไม่รู้อะไรเลยรู้แค่สถานที่อย่างเดียว <laughs> Royal Gate สวยมากสวยมากครับที่นี่
อากาศดี สังเกต ถนนพื้นเขาอะไรเงี้ยค่อนข้างสะอาดนะ ที่เมืองเนี้ยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ เราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ อืม
เด็กน้อยเด็กน้อย
ได้เลยครับ เฮ้ยรีบเข้ามา
น่าจะเป็นโบสถ์
เราเดินเราเดินเราเดินมาตรงนี้ไหม มีมีโบสถ์ น่าจะน่าจะเดิน
ไปโบสถ์นะคะ ไม่ใช่เลี้ยวเข้าร้านอาหารนะ สลาตัน โอ้โห กลิ่นกลิ่น
โอ้ยหยด
เอ๊ะ วันนี้เราจะลองอาหารที่โปแลนด์ไหมเนี่ย
อืม ดู จี พี เอส แล้วเนี่ยว่า
เราก็เดินมาสักพักนะคะ เห็นคุณเขาทำอะไรกดโทรศัพท์หาร้านอาหารอีกแล้ว
หาร้านอาหารอีกแล้วนะจ๊ะ
วันนี้เราจะมากินอาหารที่โปแลนด์นะคะ อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยั่งไง
ใช
จะเค็มเหมือนเยอรมันไหม
ใช่
เดี๋ยวเราตามมันเลยนะคะ
โปแลนด์
เห็นเขี่ยอยู่นานแล้วเนี่ย ได้ร้านหรือยัง
ยังเลย อืม ดื้อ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  โอ้โห คืออะไรอ่ะ สวยมากที่นี่
เจอร้านยัง
นี่ร้านนี้แหละ
ตกลงร้านนี้นะคะ
เออร้านนี้แหละแต่กำลังดูเมนู
นี้เราจะกินกันที่ร้านนี้ใช่ไหมคะ สลาตัน
ร้านนี้เลยครับร้านนี้เลยครับ ตึงตึงนี่นี่นี่ เออที่นี่ ก็แล้วก็ ดูหาคุณลุง ครับได้กินแล้วนะครับรอมาเกือบหนึ่งชั่วโมง
อันนี้คืออาหาร <laughs> ของโปแลนด์นะคะนี่เรามาชิม
ปิดฝากันอาหารโปแลนด์โปแลนด์โปแลนด์ นี่อันนี้เป็น เอ่อ
อันนี้คืออะไรคะไม้แนะนำหน่อย
อันนี้ซูซูเล็กคือเป็นซุปขนมปังแล้วก็เป็นน่าจะเปรี้ยวๆเดี๋ยวลองชิมกันนะ อืม ซุปเปรี้ยวอร่อยมาก ซุปเปรี้ยวขนมปังนี่เปรี้ยวขนมปัง
ค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากเลย
อ่าอันที่สอง อันนี้คือ
อันนี้น่าจะเป็นสเต็กหมูนะ
อันนี้สเต็กหมูนะคะ
เอ๊ะไม่อันนี้หมูหมูชุบแป้งทอดนะครับ
หมูชุบแป้งทอด อันนี้
ต้องชำแหละก่อนนะครับ มีอะไรอยู่ข้างใน นี่ โอ้จะมีเห็ดอยู่ข้างในนะครับ เห็ดอยู่ข้างใน
มีเห็ดอยู่ข้างใน่นะคะ
นี โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมขอจบคลิปโปแลนด์ที่นี่นะครับ กับ Zeezuatour นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปไหนกัน โปรดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ